สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีครับเจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเจอกันในครั้งนี้ตรงกับวันที่สิบแปดนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับในคลิปนี้จะบอกเรื่องราวการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่สี่ก็คือราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรในรอบปักนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีหลายๆอย่างปรากฏขึ้นและก็เปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินรวมถึงฐานะความเป็นอยู่ด้วยแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยรายละเอียดกันนะฮะก่อนอื่นฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สี่นะครับดูซิว่าในช่วงปักนี้คนราศีมังกรเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างที่ผมโพสต์ไว้ในเพจคือเป็นช่วงเวลาที่คุณมี sixth sense ลางสังหรณ์ที่ต้องบอกว่าชัดเจนเด่นชัดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวเลขแล้วก็การเงินด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนนะครับเกริ่นไว้ให้พอหอมปากหอมคอนิดนึงนะครับเรื่องราวการงานในรอบปักนี้ชาวราศีมังกรต้องเรียนว่า หนึ่งถึงสอง วันต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวหรือการเริ่มต้นทำงานที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวของความหวาดเสียวหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานที่เราทำประจำอยู่หากเราทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือมีการพบปะผู้คนหลากหลายที่เราอาจจะยังไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนอาจจะเกิดความประมาทอาจจะเกิดความกังวลสับสนบ้างในบางครั้งแต่คนราศีมังกรเป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแค่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่คณามือเลยทีเดียวนะครับคุณจะสามารถผ่านวิกฤตของการงานในช่วงนี้ไปได้ในกรณีถ้าคุณกำลังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่คนราศีมังกรคุณจะสามารถผ่านพ้นหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีมังกรเองต้องเรียนว่าเป็นคนที่มีทักษะฝีมือสูงมากในเรื่องของการทำงานยิ่งถ้าใครอยู่ในกลุ่มงานของ สายศิลปะการบันเทิงทุกศาสตร์ทุกแขนงในช่วงปักนี้ดวงการงานต้องบอกว่าโดดเด่นและเป็นไปในทางที่ดีมากๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงปักนี้เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามเครื่องประดับผ้าไหมแพรพันอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องประดับงดงามต่างๆคนราศีมังกรจะโดดเด่นมากใครที่ทำตรงนี้อยู่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณกำลังจะได้รับ pre-order ใหญ่ๆเข้ามาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมันจะต่อยอดยาวๆไปจนกระทั่งถึงช่วงสิ้นปีเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องพยายามหมั่นดูแลในเรื่องของการ entertain ลูกค้าแล้วก็การที่จะดูแลตัวเองให้สม่ำเสมอด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปในช่วงปักนี้ดวงการงานอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดพอสมควรทีเดียวคุณจะรู้สึกว่าคุณกังวลใจรู้สึกเครียดหรือสับสนในบางครั้งยิ่งถ้าสมมุติว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานกำลังประชุมกันอยู่กำลังหารือกันอยู่ในบางเรื่องบางอย่างคุณกังวลใจคุณกลัวว่าสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ประชุมกันหารือกันมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณหรือไม่อย่างไรสิ่งเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหตุผลทำให้คนราศีมังกรเนี่ยเกิดความหวาดหวั่นพอสมควรทีเดียวแต่ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าคุณอย่าได้วิตกกังวลใจเพราะบางทีสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหารือกันนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นในทางดีก็ได้เพราะตามดวงชะตาของคนราศีมังกรกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองบางคนอาจจะกำลังได้ย้ายที่ทำงานหรือย้ายออฟฟิศย้ายไปอยู่ในเขตที่เราอยากจะไปอยู่ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรแล้วทำงานอยู่ในกลุ่มของข้าราชการแล้วคุณยังเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ในช่วงปักนี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานมีสูงมากคุณกำลังจะมีโอกาสที่จะสอบแล้วสำเร็จได้เป็นลูกจ้างประจำเพราะฉะนั้นหากแม้ที่ผ่านมาคุณผิดหวังมีปัญหาไม่ค่อยสบายใจในครั้งนี้ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจให้ดีนะครับแล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์และก็บริบูรณ์สำหรับกลุ่มคนที่อยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวในช่วงปักนี้ชาวราศีมังกรต้องเน้นอย่างเดียวคือ beauty shop เครื่องประดับสตรีเสื้อผ้าหน้าผมร้านตัดสะซอยต่างๆหากแม้นใครอยู่ในกลุ่มนี้ต้องบอกว่าไปในทิศทางที่ดีครับคุณสามารถที่จะเปิดกิจการใหม่ๆได้แต่ควรที่จะต้องมองหาแหล่งที่มีชุมชนเยอะๆหน่อยนึงจึงจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าในบางครั้งบางทีเนี่ยแม้เราจะเปิดได้แต่เราไปอยู่ในสถานที่มันไกลหูไกลตาเกินไปการเปิดร้านของเราก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องรวมกันหลายๆด้านนะฮะเป็นแบบนี้เรื่องราวของการงานโดยทั่วๆไปก็จะไม่มีอะไรน่ากังวลใจสำหรับคนราศีมังกรนะครับเพราะดูเหมือนว่าทุกอย่างมันกำลังจะเริ่มต้นเป็นไปในทางที่ดียิ่งถ้าสมมุติว่าในกลุ่มของหน่วยงานราชการหรือว่ารัฐบาลที่อยู่ในกลุ่มของราศีมังกรแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าทุกอย่างกำลังเริ่มต้นไปได้ดีครับเพราะฉะนั้นพยายามกันอีกนิดนึงครับ มาว่ากันเรื่องของอุปสรรคปัญหามองเรื่องของการงานพอสังเขปแล้วเนี่ยนะครับอุปสรรคปัญหาของท่านที่เกิดในราศีมังกรในช่วงผังนี้จะมีหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจคุณจะร้อนรนกระวนกระวายกระสับกระส่ายกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น รวมถึงเวลาที่คุณอยากจะรู้อะไรแล้วคุณไม่รู้ตรงนั้นเวลานั้นมันจะทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการว้าวุ่นใจอยากรู้เดียดเดี่ยวทันทีเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหล่านี้คืออุปสรรคปัญหาทำให้คุณร้อนรนกระวนกระวายจนบางทีเราเดินไปเดินมาเหมือนเสือจิตจันเลยก็ว่าเป็นไปได้แบบนั้นนะฮะหรือเรื่องของสุขภาพร่างกายปวดข้อปวดกระดูกปวดเส้นปวดเอ็นหรือปวดฟันเป็นเกาต์เหล่านี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีมังกรช่วงปักนี้นะครับเพราะฉะนั้นหากแม้นใครที่กำลังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแบบนี้ก็ควรจะต้องทำตามที่หมอท่านบอกไว้จึงจะดีที่สุดเพราะบางครั้งอาการอาจจะรุนแรงเป็นหลายเท่าทวีคูณเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องของอุปสรรคปัญหาคนราศีมังกรจะออกมาในรูปแบบนี้แต่ถ้ามองในเรื่องราวของความรักคนราศีมังกรต้องเรียนตรงๆนะครับว่าทางด้านความรักในช่วงปักนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่สามไว้นิดหนึ่งบางทีคุณอาจจะกำลังไปยุ่งเกี่ยวอยู่กับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่หนักๆหน่อยก็คงจะเป็นคนที่ ยังไม่ได้แต่งงานแต่งการแล้วเผอิญไปเจอคนที่มีลูกมีภรรยาเข้าแล้วมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเกิดตั้งท้องตั้งครรภ์อันนี้หนักเลยกว่าจะรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็ทำเอาเราแบบหมดเนื้อหมดตัวซะแล้วหมดเนื้อหมดตัวในที่นี้หมายถึงว่าทั้งร่างกายจิตใจให้เขาหมดไม่เหลืออะไรแล้วกลายเป็นอนุภรรยาเราเนี่ยพึงต้องระวังสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรในรอบปักนี้เวลาจะคบกับใครจะรักใครควรจะต้องตรวจสอบหรือว่าพยายามที่จะสืบเสาะให้ดีว่าเขาเนี่ยโสดอยู่หรือไม่อย่างไรเหล่านี้คือสิ่งที่คนราศีมังกรพึงต้องกระทำกลายเป็นอุปสรรคปัญหาอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคไม่ได้มีปัญหาแม้เขาจะมีคนอื่นแต่เขาดูแลเราเลี้ยงดูเราแล้วก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเราทุกอย่างก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านได้สบายนะครับก็จะกลายเป็นอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆประมาณเท่านี้นะครับคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรในรอบปักนี้ต้องเรียนว่าการเงินเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะมีการหมุนใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะบางคนอาจจะกำลังอยากจะไปซื้อรถบางคนอาจจะอยากกำลังนำเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่หรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยบางคนต่อเติมบ้านบางคนคนอยากจะซื้อที่ซื้อทางหรือบางคนอาจจะกำลังมีเรื่องร้อนใจที่ต้องใช้จ่ายเงินและถ้าอยู่ในกลุ่มแบบนี้ต้องเรียนว่าในช่วงปักนี้คนราศีมังกรยังสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้อยู่นะครับเวลาที่เราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินชาวราศีมังกรมักจะมีการรอคอยที่นานกว่าผิดปกติหน่อยหนึ่งนะครับแต่คนราศีมังกรยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งเราอาจจะได้ไม่เต็มตามที่เราต้องการแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแม้ไม่เต็มแต่มันก็ยังสามารถทำให้การเงินของเราที่ติดขัดอยู่เนี่ยไปได้สบายๆและที่สำคัญที่สุดในวันที่หนึ่งมิถุนายนในกรณีถ้าเรากู้แบงก์กู้ธนาคารแล้วมีปัญหา บางครั้งอาจจะช้าหรือไม่ผ่านหรือได้น้อย คนราศีมังกรจะมี sixth sense ในเรื่องของการเงินในเรื่องของตัวเลข ในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนคุณจะมีความฝันอันเป็นมงคล และที่สำคัญความฝันเหล่านั้นมันจะนำมาซึ่งเรื่องราวของโชคลาภ แต่ทุกอย่างมันจะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือเรื่องของการไหว้พระทำบุญเรื่องของการสั่งสมบุญบารมีด้วย เพราะปกติคนราศีมังกรเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้ว เป็นคนที่มีบุญเก่าสั่งสมมาในเรื่องของการฝึกสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องรื้อฟื้นมันกลับมาใหม่โดยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนาอยู่เนืองๆ แล้วความฝันของคุณมันจะกลายเป็นฝันที่แม่นยำ เวลาคุณฝันเห็นอะไรที่มันผิดปกติที่มันแปลกๆไม่เคยฝันมาก่อน แล้วจดจำความฝันได้อย่างแม่นยำคุณกำลังจะมีโชคใหญ่แวะเวียนมาถึงหัวกระไดบ้าน โดยที่บางครั้งคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเดินออกไปไหนเลย มีคนนำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาให้คุณ หรือรางวัลที่สองมาให้คุณก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ในอันดับที่สี่จะไม่มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณมีบุญกุศลเก่าเยอะนั่นเอง ก็เลยส่งผลทำให้คุณเกิดราศีมังกรในช่วงปักนี้จะมีเรื่องราวที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ คนราศีมังกรเนี่ยหากแม้นมองกันภาพรวมๆผมต้องเรียนว่าในช่วงปักนี้เวลาที่เราจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บุญกุศลคือสิ่งแรกที่จะต้องทำซะก่อน แล้วถ้าคนราศีมังกรรู้สึกว่าการทำบุญกุศลของเราในช่วงที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสม่ำเสมอ มีขาดตกบกพร่องบ้าง แล้วอยากจะทำใหม่ในช่วงนี้ควรทำแบบไหนอย่างไร แนะนำอย่างนี้ครับชาวราศีมังกรเนี่ยหมั่นสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำนะครับหรือหาโอกาสไปถือศีลบวชชีพราหมณ์นะครับถือศีลแปดตามวัดวาอารามต่างๆสามวันห้าวันตามกำลังศรัทธาหรือเวลาที่เรามีขณะเดียวกันก็ให้หมั่นทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่บ่อยๆนะครับส่วนท่านใดที่เกิดราศีมังกรแล้วอยากจะทำบุญถวายสังฆทานสำหรับปักนี้คนราศีมังกรเน้นการทำบุญสังฆทานเป็นผ้าไตรจีวรแล้วก็เป็นเครื่องอัฐบริขารขององค์พระภิกษุสงฆ์จะนำมาซึ่งเรื่องราวของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นและโชคลาภก้อนใหญ่แวะเวียนมาถึงนะครับเมื่อชาวราศีมังกรเนี่ยเข้าวัดไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูซิว่าหากกรณีเราอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภให้โดดเด่นให้บริบูรณ์ในช่วงปักนี้ควรทำแบบไหนอย่างไร คนราศีมังกรเนี่ยมีทิศนำโชคอยู่ด้วยกันสองทิศในปักนี้คือทิศเหนือและทิศตะวันออกเวลาที่เราอยู่ในสองทิศนี้ก็สามารถเข้าไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามภาคเราได้เลยนะครับยิ่งถ้าอยู่แถวสมุทรปราการทิศตะวันออกแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรต้องบอกว่าที่สมุทรปราการมีวัดเก่าแก่เยอะแยะมากมายแวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในทิศทั้งสองนี้แล้วเราอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแนะนำอย่างนี้ครับกราบนมัสการหลวงพ่อทันใจที่เชียงใหม่นะครับหรือตามวัดวาอารามต่างๆเดี๋ยวนี้มีค่อนข้างที่จะมากสักการะขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธชินราชอันนี้มีอยู่ที่เดียวก็คือที่พิโลกนะครับสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับกราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโสธร เข้าสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรและที่สุดท้ายก็คือการเข้ากราบสักการะบูชาองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคีตามเทวสถานและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเพราะชาวราศีมังกรมีดวงชะตาผูกพันอยู่กับองค์เทพกึ่งเดรัจฉานก็คือนาคานาคีนี่เองเพราะฉะนั้นหากเรามีความเชื่อทางนี้ก็แวะเข้าไปกราบสักการะขอพรโชคลาภได้เลยครับ เมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานเสร็จไหว้พระเสร็จกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนอกเหนือจากเรื่องการงานการเงินที่บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยมีเลขนำโชคเป็นอย่างไรสีมงคลเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่สุดวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไรนะครับ สักครู่เนี่ยผมแนะนำไปเรียบร้อยก็คือเรื่องของทิศมงคลก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออกสำหรับสีมงคลชาวราศีมังกรก็คือสีขาวสีฟ้าและก็สีม่วงครับเวลาที่เราจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเคารพนอบนบท่านหรือว่าจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือจะไปเสี่ยงโชคก็ควรจะลองใส่สีพวกนี้ดู ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมสูงผิวสีน้ำผึ้งนะครับอายุเนี่ยไม่เกินสี่สิบปีคนนี้เป็นขาจรที่จะมาจากทางทิศใต้จะนำโชคลาภมาให้กับคนที่เกิดในราศีมังกรสำหรับแผงประจำชาวราศีมังกรยังคงเน้นคนขายที่เป็นลักษณะเดิมนี้และก็คนวันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยนะครับสำหรับเลขมงคลนำโชคของคนราศีมังกรงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกรณีถ้าเราฝันในเรื่องราวที่มันดูลึกลับซับซ้อนหรือฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากไปแล้วหรือฝันเกี่ยวข้องกับเรื่องของราวเก่าๆหรือฝันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านช่องห้องหอเก่าๆคนราศีมังกรสามารถที่จะนำเอาความฝันหรือนำเอาตัวเลขจากความฝันนั้นมาเสี่ยงทายได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ฝันแบบนั้นคนราศีมังกรมีเลขนำโชคอยู่ด้วยกันห้าตัวดังนี้ครับก็คือเลขสองเลขหกเลขแปดเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่นะครับสำหรับวันที่อันเป็นวันดีเป็นวันอุดมมงคลเรื่องของคนราศีมังกรก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าและวันที่สามสิบครับ เวลา แปดนาฬิกาสิบสี่นาที สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีและเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีครับ สำหรับสถานที่อันเป็นมงคลในการจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ก็คือในวัดที่ไปทำบุญหรือแหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวสถานแหล่งทางความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เราไปไหว้พระไปทำบุญนั่นเองนะครับรวมถึงตลาดน้ำแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีต่างๆหน้าโรงรับจำนำก็ได้หน้ากองสลากก็ได้รวมถึงหน้าโรงพยาบาลและก็หน้าร้านบิวตี้ช็อปหรือหน้าร้านขายเครื่องสำอางหรือหน้าร้านเสริมสวยต่างๆเวลามีลอตเตอรี่ผ่านมาหรือมีแผงประจำอยู่ตรงนั้นเราลองดูว่าเขาเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรของเราหรือไม่อย่างไรวันที่เวลาสถานที่ได้แล้วก็ลองดูนะครับ คนราศีมังกรเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงปักนี้การที่จะมีโชคมีลาภก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนในบางครั้งบางทีเนี่ยในสิ่งที่ผมพูดไปหลายๆท่านอาจจะกำลังตั้งความหวังไว้แต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนเราแม้จะเกิดวันเวลาเดียวกันก็ตามแต่ว่าการบุญการกุศลของแต่ละคนไม่ได้เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นมันย่อมต้องมีแตกต่างกันบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ควรจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สี่ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนกับผมหมอกิตโชลีนะครับก่อนจากกันไปก็เช่นเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ exclusive เลยก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ราศีมังกรกับผมหมอกิตโชลีลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีต่อไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ